สวัสดีนะครับ ผมชูก้า เพื่อนๆรู้ไหมครับ ในตอนที่สตีฟ จอบส์เป็น CEO ของ Apple เขามีรายได้ต่อปีแค่ 1 ดอลลาร์เองนะ EP นี้เราก็จะมาพูดถึงประวัติของสตีฟ จอบส์กันนะครับ นอกจาก Apple แล้วสตีฟ จอบส์ก็ทำหลายอย่างอยู่นะ เขายังเคยโดนกรรมการของ Apple ไล่ออกด้วยนะ ผมลืมบอกไป ตอนที่สตีฟ จอบส์ได้เงินแค่ 1 เหรียญต่อปี นั่นก็เลยทำให้เขาถูกบันทึกลงในสถิติโลกว่าเป็นผู้บริหารระดับสูงที่ได้รับค่าจ้างต่ำที่สุดในโลก ก่อนที่เขาจะได้เป็นตำนานทุกๆอย่างที่เขาเจอมาไม่ได้สวยหรูเลยนะครับ งั้นเราก็มาเข้าเรื่องกันเลยครับ เราต้องย้อนกลับไปในช่วงแรกของชีวิตสตีฟ จอบส์เขาเกิดที่เมืองซานฟรานซิสโก รัฐแคลิฟอร์เนียนะครับ ชื่อจริงของสตีฟ จอบส์จะมีชื่อว่าสตีเวน พอล จ็อบส์ซึ่งสตีฟ จอบส์เป็นลูกบุญธรรมของเรนโฮ จ็อบส์และคาราล่า จ็อบส์นะครับ ครอบครัวนี้จะเป็นชาวอเมริกันเชื้อสายอาร์เมเนีย และต่อมาพ่อแม่บุญธรรมของสตีฟ จอบส์ก็รับเด็กผู้หญิงมาเลี้ยง เพิ่มมาเป็นลูกบุญธรรมอีกคน เธอมีชื่อว่าแพทริเชีย แพตตี้แอนจ็อบส์นะครับ ส่วนเรื่องที่แท้จริงของพ่อแม่สตีฟ จอบส์นะครับ พ่อที่แท้จริงของสตีฟ จอบส์มีชื่อว่าอับดุลฟัตตะ ส่วนแม่ของเขาจะมีชื่อว่าจันดาลี ซึ่งจะเป็นชาวซีเรียมุสลิมนะครับ ประวัติคร่าวๆนะครับ ในตอนนั้นพวกเขายังเป็นนักศึกษาอยู่นะ แต่ต่อมาก็ได้ทำงานเป็นอาจารย์ในมหาวิทยาลัยสาขารัฐศาสตร์ ซึ่งทำงานอยู่กับโจแอน แคโรซีเบิลที่มีเชื้อสายสวิสและนับถือศาสนาคาทอลิก หลังจากที่สตีฟ จอบส์เกิด ทั้งคู่ก็ยังไม่ได้แต่งงานกันนะ จันดาลีก็ได้บอกว่าเขาไม่มีทางเลือกและจำเป็นต้องยกสตีฟ จอบส์ให้เป็นลูกบุญธรรมของคนอื่น แต่สตีฟ จอบส์ก็มีน้องสาวร่วมสายเลือด ซึ่งเธอมีชื่อว่าโมนาซิมสัน ในตอนที่น้องสาวโตมา เธอก็ได้เป็นนักแต่งนวนิยาย เราก็จะมาเข้าเรื่องสตีฟ จอบส์ต่อนะ ในปีคศ 1972 สตีฟ จอบส์ก็ได้จบการศึกษาจากโฮมสตีทไฮสคูลในเมืองคิวเปอร์ทีโนนะครับ ซึ่งอยู่ในรัฐแคลิฟอร์เนีย แต่เขาก็ได้สมัครเรียนต่อนะ ที่มหาวิทยาลัยลีดในเมืองพอร์ตแลนด์รัฐออริกอน แต่สตีฟ จอบส์เรียนได้แค่1เทอมนะครับ เขาก็ได้หยุดพักการเรียน ถัดจากนั้นไม่กี่ปีต่อมา ในปีคศ 1974 สตีฟ จอบส์ก็ได้กลับมายังรัฐแคลิฟอร์เนีย เขาได้กลับมาสร้างคอมพิวเตอร์เองที่บ้านนะครับ ซึ่งเขาทำกับสตีฟ วอซเนียกนะครับ ถ้าผมออกเสียงผิดก็ขออภัยด้วยนะเพื่อนๆ หลังจากนั้นเขาก็ได้สมัครเข้าทำงานในตำแหน่งช่างเทคนิคที่อาตารินะครับ ผู้ผลิตคอมพิวเตอร์และวิดีโอเกม หลังจากนั้นไม่นานนะครับ เขาก็ได้ไปเจอกับนกหวีดของเล่นที่แถมมาในกล่องอาหารเช้า ซึ่งเป็นธัญพืชยี่ห้อแคปแอนด์คัทสตีฟ จอบส์ก็ได้นำมาดัดแปลงเล็กน้อย จนสามารถทำให้เกิดเสียงความถี่ 2,600 เฮิรตซ์ที่ใช้ในระบบโทรศัพท์ทางไกลนะครับ ซึ่งจะเป็นของ AT&T ในปีคศ 1974 สตีฟ จอบส์กับเพื่อนของเขาก็ได้เริ่มธุรกิจผลิตกล่อง Blue Box ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะเพื่อนๆ สิ่งนี้จะทำให้เราโทรหากันได้ โดยที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเลยนะครับ เพื่อนๆคิดดูต้องฉลาดแค่ไหน จากการที่เห็นนกหวีดธรรมดา ก็ทำให้เป็นเครื่องมือสื่อสารได้ genius มากๆ พี่จ๊อบเรา ต่อมาในปีคศ 1976 สตีฟ จอบส์ในวัย 21 ปี กับสตีฟ วอซเนียกในวัย 26 ปี ทั้งคู่ได้เริ่มก่อตั้งบริษัท Apple Computer ขึ้นมา ซึ่งบริษัทของพวกเขาก็คือโรงรถที่บ้านของสตีฟ จอบส์นะครับ และคอมพิวเตอร์เครื่องแรกก็มีชื่อว่า Apple I ซึ่งถูกตั้งราคาไว้ที่ 666.66 ดอลลาร์นะครับ จุดเริ่มต้นของราคาก็เป็นเรื่องตลกของวอซเนียกนะ เพราะว่ามันมาจากเบอร์โทรศัพท์ของพวกเขาที่ลงท้ายด้วย 666 ต่อมาในปีคศ 1977 เราจะขอเรียกว่า Apple 1 Apple 2 นะ ทั้งคู่ได้นำ Apple 2 ออกสู่ตลาดนะครับ และประสบความสำเร็จอย่างมากในตลาดคอมพิวเตอร์ที่ใช้งานในบ้าน การเปิดตัวรอบนี้ก็ทำให้ Apple กลายเป็นผู้ผลิตรายสำคัญในอุตสาหกรรมเครื่องคอมพิวเตอร์เลยนะครับ ต่อมาในเดือนธันวาคม ปีคศ 1980 Apple Computer ก็ได้กลายเป็นบริษัทมหาชน และก็ยังเปิดขายหุ้นให้คนทั่วไปร่วมลงทุนได้ ในช่วงเวลานั้นชีวิตของสตีฟ จอบส์ก็พุ่งทะยานไปไกลมากเลยนะ และในปีเดียวกัน บริษัทของ Apple Computer ก็ได้นำ Apple 3 ออกสู่ตลาด แต่รอบนี้นะครับกลับประสบความสำเร็จน้อยกว่าเดิม ในช่วงที่ธุรกิจของ Apple กำลังเติบโตไป บริษัท Apple ก็เริ่มมองหาผู้เชี่ยวชาญในการบริหารธุรกิจ เพื่อที่จะมาขยายกิจการ ซึ่งอยู่ในช่วงปีคศ 1983 สตีฟ จอบส์ก็ได้ไปเจอกับผู้บริหารระดับสูง ที่เขาเป็นผู้บริหารบริษัทเป๊ปซี่โคลาที่มีชื่อว่าจอห์นสกัลลี สตีฟ จอบส์ต้องการให้เขามาเป็นผู้บริหารระดับสูงของ Apple ก่อนที่จะได้สกัลลีมา สตีฟ จอบส์ก็ได้พูดท้าทายเขาด้วยนะ จากคำพูดของสตีฟ จอบส์นะครับ คุณต้องการใช้ช่วงชีวิตที่เหลืออยู่ไปกับการขายน้ำหวานใช่ไหม หรือว่าต้องการโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงโลกกันแน่ คำพูดของสตีฟ จอบส์ก็ถือว่าแรงมากเลยนะ แล้วมันเหมือนการใช้จิตวิทยาไปด้วย และในปีเดียวกันนะครับ Apple ก็ได้เปิดตัวคอมพิวเตอร์ตัวใหม่ที่มีชื่อว่า Lisa ตัวใหม่ที่ออกมาก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่ล้ำหน้ามากเลยนะในช่วงนั้น แต่กลับไม่ประสบความสำเร็จในด้านการตลาดนะครับ ต่อมาในปีคศ 1984 บริษัทของ Apple ก็ได้เปิดตัวเครื่อง Mac ออกมา ซึ่งเป็นคอมพิวเตอร์เครื่องแรกที่มีส่วนประสานงานผู้ใช้แบบกราฟิก รุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่ประสบความสำเร็จนะครับ การพัฒนาเครื่อง Mac เริ่มมาจากคนที่มีชื่อว่าเจฟ ลาสคิน และทีมงานที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเทคโนโลยีที่พัฒนาขึ้นจากศูนย์วิจัยซีร็อกซ์พาร์คนะครับ ที่ในตอนนั้นยังไม่มีการพัฒนาเพื่อการค้านะ ความสำเร็จของเครื่อง Mac ทำให้ Apple เลิกพัฒนา Apple 2 ออกมานะครับ ที่หันมาส่งเสริมสายการผลิตรุ่น Mac แทน และรุ่น Mac ก็ถูกพัฒนาจนถึงปัจจุบันนี้เลยนะครับ การที่จะทำอะไรบางอย่างให้สำเร็จก็ไม่ได้ง่ายเลยนะเพื่อนๆ ที่ต้องผ่านความล้มเหลวมามากพอสมควร ต่อมาก็จะเป็นเหตุการณ์ของสตีฟ จอบส์ที่ต้องออกจากบริษัทของ Apple ช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลาที่สตีฟ จอบส์กำลังผลักดันโครงการต่างๆของ Apple ที่อยู่ในปีคศ 1985 สตีฟ จอบส์ก็เจอปัญหาเรื่องอำนาจภายในบริษัท เขาถูกคณะกรรมการของ Apple ถอนออกจากภารกิจต่างๆ ที่สตีฟ จอบส์เป็นผู้ดูแลในขณะนั้น จนในที่สุดสตีฟ จอบส์ก็ต้องลาออก ผมว่าก็เป็นเรื่องที่โหดร้ายอยู่นะ การแย่งชิงอำนาจเป็นอะไรที่น่ากลัวมากเลยนะ แต่หลังจากที่สตีฟ จอบส์ออกจาก Apple เขาก็ได้ก่อตั้งบริษัทใหม่ขึ้นมา ที่เป็นบริษัทคอมพิวเตอร์นะ และบริษัทนั้นก็มีชื่อว่า NeXT เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ก็ไม่ต่างจากคอมพิวเตอร์ลิซ่าเลยนะครับ บริษัทใหม่ของสตีฟ จอบส์มีเทคโนโลยีที่ล้ำยุคมากเลยนะครับ แต่ที่ทำออกมาขายไม่ติดกระแสเลยนะเพื่อนๆ เป็นเพราะว่าราคาสูงเกินไป ส่วนคนที่มีเงินมากพอก็ซื้อมาใช้กันนะ และดีด้วย และคนที่ใช้งานก็มีเยอะมากเลยนะครับ สาเหตุก็มาจากความก้าวหน้าของเทคโนโลยี สิ่งที่ทำให้ NeXT แข็งแกร่งนะครับ ก็มาจากระบบพัฒนาซอฟต์แวร์เชิงวัตถุ สตีฟ จอบส์ก็ฉลาดมากเลยนะครับ เขาทำการตลาด NeXT ไปที่สาขาวิทยาศาสตร์ และสถาบันการศึกษา เนื่องจากเป็นการผนวกเอาเทคโนโลยีสมัยใหม่ ในเชิงนวัตกรรม และการทดลองค้นคว้ามาอยู่ด้วยกัน คนที่มีความสามารถไปอยู่ที่ไหนก็รอดนะเพื่อนๆ หนึ่งในคอมพิวเตอร์ที่เป็นก้าวสำคัญของ NeXT เป็นรุ่น NeXT Cube นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นที่เกิดมาจากความคิดของสตีฟ จอบส์ที่ต้องการให้เป็นคอมพิวเตอร์ระหว่างบุคคล ซึ่งจะทำให้มนุษย์สื่อสารกันง่ายขึ้น รวมไปถึงแก้ปัญหาที่ยากได้ง่ายขึ้น สตีฟ จอบส์ก็ยังได้สร้าง NeXT Mail ออกมาด้วยนะ สตีฟ จอบส์ก็ยังออกแบบเครื่อง Mac ที่ดีกว่าเดิมได้ ที่ไม่มีใครสามารถปฏิเสธได้เลยนะครับ ส่วนกล่องเครื่อง NeXT Cube ตัวเครื่องก็ทำมาจากแมกนีเซียม และทำการตัดด้วยเลเซอร์ และก็ถือว่าสมบูรณ์แบบมาก ที่ไม่ว่าจะแพงแค่ไหนก็มีคนจ่าย ในช่วงที่สตีฟ จอบส์ทำงานที่ NeXT อยู่นั้น ก็ไม่มีใครกล่าวถึงตำราในประวัติศาสตร์ แต่สตีฟ จอบส์ก็ได้สร้างประโยชน์ไว้มากมาย เหตุการณ์ที่สำคัญก็จะมีอยู่ 2 เหตุการณ์ด้วยกันนะครับ เหตุการณ์แรกก็จะเป็นกำเนิด World Wide Web นะครับ ซึ่งเป็นเบราว์เซอร์ตัวแรกของโลก และทิมเบอร์เนอร์ลีเขาได้พัฒนาต้นแบบระบบของ World Wide Web ของสถาบันวิจัยเซิร์นซึ่งจะเป็นสถานีวิจัยย่อยของเซิร์นโดยใช้เครื่อง NeXT นะครับ จุดยืนของสตีฟ จอบส์เขาต้องการให้คนธรรมดาเขียนแอปพลิเคชันได้ และนี่ก็เป็นหนึ่งในโปรแกรมที่ทิมเบอร์เนอร์ลีใช้เขียนโปรแกรมที่มีชื่อว่า World Wide Web 1.0 และเหตุการณ์ต่อมาก็จะเป็นการกลับมาของ Apple Computer ในช่วงเวลานั้น Apple ก็ยังใช้ซอฟต์แวร์แบบดั้งเดิมอยู่นะ รวมไปถึงการบริหารภายในที่ผิดพลาดทำให้บริษัท Apple เกือบล้มละลาย ซึ่งอยู่ในช่วงกลางปีคศ 1990 จุดยืนของสตีฟ จอบส์ที่เขาจะพัฒนาคอมพิวเตอร์จากระบบปฏิบัติการยูนิกแต่เขากลับถูกมองว่าทะเยอทะยานเกินไป และเป็นแนวคิดที่ล้าหลังมาก ซึ่งอยู่ในช่วงปีคศ 1980 แต่การตัดสินใจของสตีฟ จอบส์ก็กลายเป็นรากฐานที่สำคัญของระบบปฏิบัติการที่มีความเสถียรอย่างมาก เราก็จะมาพูดถึงการกลับมาของสตีฟ จอบส์ในบริษัท Apple กันนะ เหตุการณ์นี้นะครับได้เกิดขึ้นในปีคศ 1996 Apple ได้เข้าซื้อกิจการบริษัท Next Computer ด้วยราคา 402 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ที่ต้องการสตีฟ จอบส์กลับมาสู่บริษัทที่เขาก่อตั้งเอาไว้ ซึ่งอยู่ในปีคศ 1997 เขาได้กลายเป็นผู้บริหารระดับสูงชั่วคราวนะครับ หลังจากที่ผู้จัดการหลายคนเสียความเชื่อมั่นในตัวคนที่ชื่อจินอเมริโอนะครับ ที่เป็นผู้บริหารระดับสูงในขณะนั้น และในช่วงเวลาที่สตีฟ จอบส์กลับมา สตีฟ จอบส์ก็ตั้งชื่อตำแหน่งของตัวเองว่า iCEO ในตอนที่ Apple ซื้อบริษัท Next มา เทคโนโลยีของ Next หลายตัวก็ได้แจ้งเกิดในบริษัทของ Apple นะครับ โดยเฉพาะ Mac ของ Next นะครับ ชื่อที่เขาเรียกกันก็จะเป็น Mac OS X ถ้าผมออกเสียงผิดก็ขออภัยด้วยนะ ต่อจากนั้นบริษัทก็สามารถเพิ่มยอดขายได้อย่างมาก ด้วยการเปิดตัว iMac นะครับ นับตั้งแต่นั้นมา Apple ก็มีลูกค้าจำนวนมากเลยนะครับ ถึงแม้ว่าสตีฟ จอบส์จะทำงานกับ Apple มาเป็นเวลาหลายปี เขาก็ได้ค่าจ้างรายปีแค่ 1 ดอลลาร์สหรัฐ เพื่อนๆอาจจะงงใช่ไหมครับ บริษัททำเพื่ออะไร หลังจากนั้นนะครับ บริษัทก็ได้ตัดตำแหน่งชั่วคราวของเขาออก แต่เขาก็ได้รายได้แค่ 1 ดอลลาร์ต่อปีนะ แต่สิ่งที่เขาได้จากคณะกรรมการ ที่เขาได้กลับมาก็คือเครื่องบินเจ็ตมูลค่า 90 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ในปีคศ 1999 รวมไปถึงหุ้นมูลค่ารวมๆ 30 ล้านดอลลาร์สหรัฐ จากหุ้นในปีคศ 2000 ถึงคศ 2002 นี่ก็เป็นโบนัสที่เขาสมควรจะได้นะ แต่ค่าจ้างรายปีก็ 1 ดอลลาร์เหมือนเดิม นอกจาก Apple สตีฟ จอบส์ก็ยังก่อตั้งพิกซาด้วยนะ พิกซาที่ไม่ใช่พิซซ่านะเพื่อนๆ ซึ่งอยู่ในช่วงปีคศ 1986 นะ สตีฟ จอบส์ได้ร่วมกับเอ็ดวิน แคทมันที่ได้ก่อตั้งพิกซาขึ้นมา ที่เป็นสตูดิโอสร้างภาพยนตร์แอนิเมชันนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ที่เมืองเอเมอรีวิลในรัฐแคลิฟอร์เนีย บริษัทนี้ก่อตั้งขึ้นจากแผนกคอมพิวเตอร์กราฟิกที่เป็นของบริษัทลูคัสฟิล์มที่ในขณะนั้นสตีฟ จอบส์ได้ซื้อกิจการต่อจอร์จ ลูคัส ซึ่งเขาเป็นผู้ก่อตั้งลูคัสฟิล์มที่ซื้อด้วยราคา 10 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และในเวลาต่อมาพิกซาร์ก็ได้กลายเป็นบริษัทที่โด่งดังและประสบความสำเร็จในอีกปีให้หลัง ด้วยภาพยนตร์แอนิเมชันที่เป็นแอนิเมชันแหวกแนวในช่วงนั้น ชื่อเรื่องก็คือ Toy Story นะครับ ต่อจากนั้นพิกซาร์ก็สร้างภาพยนตร์ออกมาหลายเรื่องมากเลยนะครับ รวมไปถึงได้รับรางวัลการประกวดด้วย นี่ก็เป็นครั้งแรกนะที่ผมรู้เรื่องนี้ ที่ว่าด้วยสตีฟ จอบส์เป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งพิกซาร์แต่สตีฟ จอบส์ก็ได้ขายไปแล้วนะครับ เขาได้ขายออกไปเมื่อวันที่ 24 มกราคม ปีคศ 2006 โดยบริษัทดิสนีย์ได้เข้าซื้อกิจการ แต่เป็นการวิธีแลกหุ้นนะ การเข้าซื้อกิจการครั้งนี้มีมูลค่าถึง 7.4 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่เยอะมากเลยนะ จากการซื้อบริษัทของลูคัสแค่ 10 ล้านดอลลาร์ โอเคครับเพื่อนๆ ถ้าหากข้อมูลผมผิดพลาดตรงไหนนะครับ ผมก็ขออภัยด้วยนะครับ เพื่อนๆก็เพิ่มเติมข้อมูลได้เลยนะครับ ประวัติของสตีฟ จอบส์ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ และ EP หน้าเราก็เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ